เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ ได้ยินว่า ได้มีบ้านตำบลหนึ่งชื่อมาติกคามใกล้เชิงเขา ในแว่นแคว้นของพระเจ้าโกศล ภายหลังวันหนึ่งภิกษุประมาณหกสิบรูปทูลอาราธนาให้ตรัสบอกพระกรรมฐานจนถึงพระอรหันต์ในสำนักของพระศาสดาแล้ว ไปสู่บ้านนั้นเข้าไปเพื่อบิณฑบาต ลำดับนั้นเจ้าของบ้านนั้นชื่อมาติกได มารดาของเจ้าของบ้านนั้นเห็นภิกษุเหล่านั้นแล้วนิมนต์ให้นั่งในเรือนจึงอังคาดด้วยข้าวยาคูและพัดอันมีรสเลิศต่างๆถามว่าพวกท่านประสงค์จะไปณที่ไหนเจ้าค่ะ ภิกษุเหล่านั้นบอกว่าพวกฉันมีความประสงค์จะไปสู่ที่ตามความผาสุกมหาอุบาสิกา นางทราบว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายชรอยจะแสวงหาสถานที่สำหรับจำพรรษา จึงหมอบลงที่ใกล้เท้าแล้วกล่าวว่า ถ้าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักอยู่ในที่นี้ตลอดสามเดือนนี้ไซ ดิฉันจักรับสรณะสามศีลห้าและทำอุโบสถกรรม ภิกษุทั้งหลายปรึกษากันว่าเราทั้งหลายเมื่ออาศัยอุบาสิกานี้ไม่มีความลำบากด้วยภิกษา จักสามารถทำการสลัดออกจากภพได้ ดังนี้แล้วจึงรับคำ นางได้ชำระวิหารอันเป็นที่อยู่ถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นเมื่ออยู่ในที่นั้นวันหนึ่ง ได้ประชุมกันแล้วตักเตือนกันและกันว่า ผู้มีอายุพวกเราไม่ควรประพฤติโดยความประมาท เพราะว่ามหานรกแปดขุมมีประตูเปิดคอยท่าพวกเราเหมือนอย่างเรือนของตนทีเดียว ก็แลพวกเราได้เรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่แล้วจึงมา ก็ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันใครๆผู้โอ้อวด แม้เที่ยวไปตามรอยพระบาทก็ไม่สามารถให้ทรงโปรดปรานได้ แต่บุคคลผู้มีอัธยาศัยเป็นปกติเท่านั้น สามารถให้ทรงโปรดปรานได้ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด พวกเราไม่ควรยืน ไม่ควรนั่งในที่แห่งเดียวกันสองรูป แต่ว่าในการเป็นที่บำรุงพระเถระในเวลาเย็นแล และในการเป็นที่ภิกษาจารย์ในเวลาเช้าเท่านั้น พวกเราจักรวมกัน แต่ในการที่เหลือจักไม่อยู่รวมกันสองรูป ก็อีกอย่างหนึ่งแล เมื่อภิกษุผู้ไม่มีความผาสุกมาตีระฆังในท่ามกลางวิหารขึ้นแล้ว พวกเราจึงจักมาตามสัญญาแห่งระฆังแล้วทำยาให้แก่ภิกษุนั้น เมื่อภิกษุเหล่านั้นทำกติกากันอย่างนี้อยู่ วันหนึ่ง อุบาสิกานั้นให้บุคคลถือเภสัชทั้งหลาย มีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้น อันชนทั้งหลายมีทาสและกรรมกรเป็นต้น แวดล้อมเดินไปสู่วิหารนั้นในเวลาเย็น ไม่เห็นภิกษุทั้งหลายในท่ามกลางวิหารแล้ว จึงถามพวกบุรุษว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไปเสียณที่ไหนหนอแล เมื่อพวกเขาบอกว่า แม่คุณ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักเป็นผู้นั่งอยู่ในที่พักกลางคืน และที่พักกลางวันของตนของตนเท่านั้น จึงกล่าวต่อไปว่า ฉันทำอย่างไรเล่าหนอ จึงจักสามารถพบพวกพระผู้เป็นเจ้าได้ ลำดับนั้น มนุษย์ทั้งหลายที่รู้กติกาวัดของภิกษุสงฆ์ จึงบอกแก่อุบาสิกานั้นว่า คุณแม่ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักประชุมกันในเมื่อบุคคลมาตีระฆัง นางจึงให้ตีระฆัง ภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงระฆังแล้ว ออกจากที่ของตนของตนด้วยสำคัญว่า ภิกษุบางรูปจักไม่มีความผาสุก จึงประชุมกันในท่ามกลางวิหาร ภิกษุชื่อว่าเดินมาโดยทางเดียวกันแม้สองรูปย่อมไม่มี อุบาสิกาเห็นภิกษุรูปหนึ่งรูปหนึ่งเท่านั้นเดินมาจากที่แห่งหนึ่งแห่งหนึ่ง จึงคิดว่า ชรอยพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นบุตรของเราจักทำความทะเลาะวิวาทแก่กันและกัน ดังนี้แล้วไหว้ภิกษุสงฆ์กล่าวว่า ท่านผู้เจริญท่านทั้งหลายได้ทำความทะเลาะกันหรือ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า พวกฉันหาได้ทำความทะเลาะวิวาทกันไม่มหาอุบาสิกา ท่านผู้เจริญ ถ้าพวกท่านไม่มีความทะเลาะวิวาทกันไซเมื่อเป็นเช่นนั้น เหตุไรพวกท่านจึงไม่มา เหมือนเมื่อมาสู่เรือนของดิฉัน มาโดยรวมกันทั้งหมด นี่กลับมาทีละองค์ละองค์จากที่แห่งหนึ่งแห่งหนึ่ง มหาอุบาสิกา พวกฉันนั่งทำสมณธรรมในที่แห่งหนึ่งแห่งหนึ่ง พ่อคุณทั้งหลายชื่อว่าสมณธรรมนั้นคืออะไร มหาอุบาสิกา พวกฉันทำการสาธยายอาการสามสิบสองเริ่มตั้งซึ่งความสิ้นและความเสื่อมในอัตภาพอยู่ ท่านเจ้าขา การทำการสาธยายอาการสามสิบสอง และการเริ่มตั้งความสิ้นความเสื่อมในอัตภาพ ย่อมสมควรแก่พวกท่านเท่านั้น หรือย่อมสมควรแก่พวกดิฉันด้วยเล่า มหาอุบาสิกา ธรรมนี้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ทรงห้ามแก่ใครๆ ถ้าอย่างนั้น ขอพวกท่านจงให้อาการสามสิบสอง และขอจงบอกการเริ่มตั้งซึ่งความสิ้นและความเสื่อมในอัตภาพแก่ดิฉันบ้าง มหาอุบาสิกา ถ้าอย่างนั้น ท่านจงเรียนเอา แล้วให้เรียนเอาทั้งหมด จำเดิมแต่นั้น อุบาสิกานั้นได้ทำการสาธยายซึ่งอาการสามสิบสอง และเริ่มตั้งไว้ซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไปในตน ได้บรรลุมรรคสามผลสามก่อนกว่าภิกษุเหล่านั้นทีเดียว ปฏิสัมภิทาสี่ และโลกิยะอภิญญา ได้มาถึงแก่อุบาสิกานั้นโดยมรรคนั่นแล นางออกจากสุขอันเกิดแต่มรรคและผลแล้ว ตรวจดูทิพยจักษุใคร่ครวญอยู่ว่า เมื่อไรหนอแลพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นบุตรของเราจึงจักบรรลุธรรมนี้ แล้วรำพึงต่อไปว่า พระผู้เป็นเจ้าเหล่านี้ทั้งหมดยังมีราคะยังมีโทสะยังมีโมหะ พระผู้เป็นเจ้าเหล่านั้นมิได้มีคุณธรรมแม้สักว่าญาณและวิปัสสนาเลย อุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของพระผู้เป็นเจ้าผู้บุตรของเรามีอยู่หรือไม่หนอ เห็นว่ามีดังนี้แล้วจึงรำพึงต่อไปว่า เสนาสนะเป็นที่สบายจะมีหรือไม่หนอ เห็นแม้เสนาสนะเป็นที่สบายแล้วจึงรำพึงต่อไปอีกว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายของเรายังไม่ได้บุคคลเป็นที่สบายหรือหนอ เห็นแม้บุคคลเป็นที่สบายแล้ว จึงใคร่ครวญอยู่ว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายยังไม่ได้อาหารเป็นที่สบายหรือหนอ ก็ได้เห็นว่าอาหารเป็นที่สบายยังไม่มีแก่พวกเธอ จำเดิมแต่นั้นมา ก็จัดแจงข้าวยาคูอันมีอย่างต่างๆ และของขบเคี้ยวเป็นอเนกประการ และโภชนะมีรสต่างๆอันเลิศแล้ว นิมนต์ภิกษุทั้งหลายให้นั่งแล้ว จึงถวายน้ำทักษิโณทกแล้ว มอบถวายด้วยคำว่า ท่านผู้เจริญ พวกท่านชอบใจสิ่งใดๆ ขอจงถือเอาสิ่งนั้นๆฉันเถิด ภิกษุเหล่านั้นรับเอาวัตถุทั้งหลายมีข้าวยาคูเป็นต้นแล้ว บริโภคตามความชอบใจ เมื่อภิกษุเหล่านั้นได้อาหารอันเป็นที่สบาย จิตก็เป็นธรรมชาติ มีอารมณ์เดียวแน่วแน่ พวกเธอมีจิตแน่วแน่เจริญวิปัสสนา ต่อการไม่นานนัก ก็ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย แล้วคิดว่า น่าขอบคุณมหาอุบาสิกาเป็นที่พึ่งของพวกเรา ถ้าพวกเราไม่ได้อาหารอันเป็นที่สบายแล้วไซ การแทงตลอดมรรคและผล คงจักไม่ได้มีแก่พวกเราเป็นแน่ บัดนี้พวกเราอยู่จำพรรษาปวารณาแล้ว จักไปสู่สำนักของพระศาสดา พวกเธออำลามหาอุบาสิกาว่า พวกฉันใคร่จะเฝ้าพระศาสดา มหาอุบาสิกากล่าวว่า ดีแล้วพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย แล้วตามไปส่งภิกษุเหล่านั้น กล่าวคำอันเป็นที่รักเป็นอันมากว่า ขอท่านทั้งหลายพึงมาเยี่ยมดิฉันแม้อีก ดังนี้เป็นต้นแล้วจึงกลับฝ่ายภิกษุเหล่านั้นแล ถึงเมืองสาวัตถีแล้ว ถวายบังคมพระศาสดาแล้ว นั่งณที่ควรข้างหนึ่ง อันพระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพออดทนได้ดอกหรือ พวกเธอพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ดอกหรือ อันหนึ่ง พวกเธอไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตหรือ จึงกราบทูลว่า พออดทนได้พระเจ้าค่ะพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้พระเจ้าค่ะ อันหนึ่ง ข้าพระองค์ทั้งหลายมิได้ลำบากด้วยบิณฑบาตเลย เพราะว่าอุบาสิกาคนหนึ่ง ชื่อมาติกมาตา ทราบวาระจิตของพวกข้าพระองค์ เมื่อพวกข้าพระองค์คิดว่า ไฉนหนอ มหาอุบาสิกาจะพึงจัดแจงอาหารชื่อเห็นปานนี้เพื่อพวกเรา นางก็ได้จัดแจงอาหารถวายตามที่พวกข้าพระองค์คิดแล้ว ดังนี้แล้วจึงกล่าวสรรเสริญคุณของมหาอุบาสิกานั้น ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง สดับถ้อยคำสรรเสริญคุณของมหาอุบาสิกานั้นแล้ว เป็นผู้ใคร่จะไปในที่นั้น เรียนกรรมฐานในสำนักของพระศาสดาแล้ว ทูลลาพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักไปยังบ้านนั้น แล้วออกจากพระเชตวันถึงบ้านนั้นโดยลำดับ ในวันที่ตนเข้าไปสู่วิหารคิดว่า เขาเล่าลือว่าอุบาสิกานี้ย่อมรู้ถึงเหตุอันบุคคลอื่นคิดแล้ว ก็เราเหน็ดเหนื่อยแล้วในหนทางจักไม่สามารถกวาดวิหารได้ ไฉนหนออุบาสิกานี้จะพึงส่งคนผู้ชำระวิหารมาเพื่อเรา อุบาสิกานั่งในเรือนนั่นเองรำพึงอยู่ ทราบความนั้นแล้ว จึงส่งคนไปด้วยคำว่า เจ้าจงไปชำระวิหารแล้วจึงมา ฝ่ายภิกษุนอกนี้อยากดื่มน้ำจึงคิดว่า ไฉนหนออุบาสิกานี้จะพึงทำน้ำดื่ม ละลายน้ำตาลกรวดส่งมาให้แก่เรา อุบาสิกาก็ได้ส่งน้ำนั้นไปให้ เธอคิดอีกว่า ขออุบาสิกาจงส่งข้าวยาคูมีรสสนิท และแกงอ่อมมาเพื่อเราในวันพรุ่งนี้แต่เช้าตรู่เถิด อุบาสิกาก็ได้ทำอย่างนั้น ภิกษุนั้นดื่มข้าวยาคูแล้วคิดว่า ไฉนหนออุบาสิกาพึงส่งของขบเคี้ยวเห็นปานนี้มาเพื่อเรา อุบาสิกาก็ได้ส่งของขบเคี้ยวแม้นั้นไปแล้ว เธอคิดว่า อุบาสิกานี้ส่งวัตถุที่เราคิดแล้วคิดแล้วทุกๆสิ่งมา เราอยากจะพบอุบาสิกานั่น ไฉนหนอ นางพึงให้คนถือภาชนะมีรสเลิศต่างๆเพื่อเรามาด้วยตนเองทีเดียว อุบาสิกาคิดว่า ภิกษุผู้บุตรของเราประสงค์จะเห็นเราหวังการไปของเราอยู่ ดังนี้แล้ว จึงให้คนถือโภชนะไปสู่วิหารแล้วได้ถวายแก่ภิกษุนั้น ภิกษุนั้นทำภัตกิจแล้วถามว่า มหาอุบาสิกาท่านหรือชื่อว่ามาติกมาตา ถูกแล้วพ่อ อุบาสิกาท่านทราบจิตของคนอื่นหรือ ถามดิฉันทำไมพ่อ ท่านได้ทำวัตถุทุกๆสิ่งที่ฉันคิดแล้วคิดแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจึงถามท่าน พ่อภิกษุที่รู้จิตของคนอื่นก็มีมาก ฉันไม่ได้ถามถึงคนอื่น ถามเฉพาะตัวท่านอุบาสิกา แม้เป็นอย่างนั้น อุบาสิกาก็ไม่ได้บอกตรงๆ ว่าดิฉันรู้จิตของคนอื่น กลับกล่าวว่า ลูกเอ๋ย ธรรมดาคนทั้งหลายผู้รู้จิตของคนอื่น ย่อมทำอย่างนั้นได้ ภิกษุนั้นคิดว่ากรรมนี้หนักหนอ ธรรมดาปุถุชนย่อมคิดถึงอารมณ์อันงามบ้างไม่งามบ้าง ถ้าเราจะคิดสิ่งอันไม่สมควรแล้วไซ อุบาสิกานี้ก็พึงยังเราให้ถึงซึ่งประการอันแปลก เหมือนจับโจรที่มวยผม พร้อมด้วยของกลางฉะนั้น เราควรหนีไปเสียจากที่นี้ แล้วกล่าวว่าอุบาสิกาฉันจักลาไปละ ท่านจะไปที่ไหนพระผู้เป็นเจ้า ฉันจักไปสู่สำนักพระศาสดาอุบาสิกา ขอท่านจงอยู่ในที่นี้ก่อนเถิดเจ้าค่ะ ภิกษุนั้นกล่าวว่า ฉันจักไม่อยู่อุบาสิกา จักต้องไปอย่างแน่นอน แล้วได้เดินออกจากที่นั้นไปสู่สำนักของพระศาสดา ลำดับนั้น พระศาสดาตรัสถามเธอว่า ภิกษุเธออยู่ในที่นั้นไม่ได้หรือ เป็นอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ไม่สามารถอยู่ในที่นั้นได้ เพราะเหตุไรภิกษุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะว่าอุบาสิกานั้นย่อมรู้เรื่องอันคนอื่นคิดแล้วทุกประการ ข้าพระองค์คิดว่าก็ธรรมดาปุถุชน ย่อมคิดอารมณ์อันงามบ้าง ไม่งามบ้าง ถ้าเราจะคิดสิ่งบางอย่างอันไม่สมควรแล้วไซ อุบาสิกานั้นก็จักยังเราให้ถึงซึ่งประการอันแปลก เหมือนจับโจรที่มวยผมพร้อมของกลางฉะนั้น ดังนี้แล้วจึงได้มา ภิกษุเธอควรอยู่ในที่นั้นแหละ ข้าพระองค์ไม่สามารถพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จักอยู่ในที่นั้นไม่ได้ ภิกษุถ้าอย่างนั้น เธอจะอาจรักษาสิ่งหนึ่งเท่านั้นได้ไหม รักษาอะไรพระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสว่า เธอจงรักษาจิตของเธอนั่นแหละ ธรรมดาจิตนี้บุคคลรักษาได้ยาก เธอจงข่มจิตของเธอไว้ให้ได้ อย่าคิดถึงอารมณ์อะไรอะไรอย่างอื่น ธรรมดาจิตอันบุคคลข่มได้ยาก ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า การฝึกจิตอันข่มได้ยาก เป็นธรรมชาติเร็ว มักตกไปในอารมณ์ตามความใคร่เป็นการดี เพราะว่าจิตที่ฝึกแล้วย่อมเป็นเหตุนำสุขมาให้ พระศาสดาครั้นประทานโอวาทนี้แก่ภิกษุนั้นแล้ว จึงทรงส่งไปด้วยพระดำรัสว่า ไปเถิดภิกษุ เธออย่าคิดอะไรอะไรอย่างอื่น จงอยู่ในที่นั้นนั่นแหละ ภิกษุนั้นได้พระโอวาทจากสำนักของพระศาสดาแล้ว จึงได้ไปอยู่ในที่นั้น ไม่ได้คิดอะไรอะไรที่ชวนให้คิดภายนอกเลย ฝ่ายมหาอุบาสิกาเมื่อตรวจดูด้วยทิพยจักษุ ก็เห็นพระเถระแล้วกำหนดรู้ด้วยญาณของตนนั้นแลว่า บัดนี้ภิกษุผู้บุตรของเราได้อาจารย์ให้โอวาทแล้วจึงกลับมาอีก แล้วได้จัดแจงอาหารอันเป็นที่สบายถวายแก่พระเถระนั้น พระเถระนั้นได้โภชนะอันเป็นที่สบายแล้ว โดยสองสามวันเท่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ยับยั้งอยู่ด้วยความสุขอันเกิดแต่มรรคและผล คิดว่า น่าขอบใจมหาอุบาสิกาได้เป็นที่พึ่งของเราแล้ว เราอาศัยมหาอุบาสิกานี้ จึงถึงซึ่งการแล่นออกจากภพได้ แล้วใคร่ครวญอยู่ว่า มหาอุบาสิกานี้ได้เป็นที่พึ่งของเราในอัตภาพนี้ก่อน ก็เมื่อเราท่องเที่ยวอยู่ในสงสาร มหาอุบาสิกานี้เคยเป็นที่พึ่งแม้ในอัตภาพอื่นๆหรือไม่ แล้วจึงตามระลึกไปตลอด เก้าสิบเก้า อัตภาพ แม้มหาอุบาสิกานั้นก็เป็นนางบาทบริจาริกาของพระเถระนั้นใน เก้าสิบเก้า อัตภาพ เป็นผู้มีจิตปฏิพัทธ์ในชายเหล่าอื่น จึงให้ปลงพระเถระนั้นเสียจากชีวิต พระเถระครั้นเห็นโทษของมหาอุบาสิกานั้นเพียงเท่านี้แล้ว จึงคิดว่า น่าสังเวช มหาอุบาสิกานี้ได้ทำกรรมหนักมาแล้ว ฝ่ายมหาอุบาสิกานั่งในเรือนนั่นเอง พลางใคร่ครวญว่า กิจแห่งบรรพชิตของภิกษุผู้บุตรของเราถึงที่สุดแล้วหรือยังหนอ ทราบว่าพระเถระนั้นบรรลุพระอรหันต์แล้ว จึงใคร่ครวญยิ่งขึ้นไป ก็ทราบว่าภิกษุผู้บุตรของเราบรรลุพระอรหันต์แล้ว คิดว่า น่าปลื้มใจจริง อุบาสิกานี้ได้เป็นที่พึ่งของเราอย่างสำคัญ ดังนี้แล้วใคร่ครวญต่อไปอีกว่า แม้ในกาลล่วงแล้ว อุบาสิกานี้ได้เคยเป็นที่พึ่งของเราหรือเปล่าหนอ ตามระลึกไปตลอด เก้าสิบเก้า อัตภาพ แต่เราแลได้คบคิดกับชายเหล่าอื่น ปลงพระเถระนั้นเสียจากชีวิตใน เก้าสิบเก้า อัตภาพ พระเถระนี้เห็นโทษมีประมาณเท่านี้ของเราแล้ว คิดว่า น่าสังเวช อุบาสิกาได้ทำกรรมหนักแล้ว นางใคร่ครวญต่อไปว่า เราเมื่อท่องเที่ยวอยู่ในสงสาร เรามิได้เคยทำอุปการะแก่ภิกษุผู้บุตรของเราเลยหรือหนอ ได้ระลึกถึงอัตภาพที่ครบร้อย อันยิ่งกว่า เก้าสิบเก้า อัตภาพนั้น ก็ทราบว่า ในอัตภาพที่ครบร้อย เราเป็นบาทบริจาริกาแห่งพระเถระนั้น ได้ให้ชีวิตทานในสถานเป็นที่ปลงจากชีวิตแห่งหนึ่ง น่าดีใจ เรากระทำอุปการะมากแก่ภิกษุผู้บุตรของเรา นั่งอยู่ในเรือนนั่นเองกล่าวว่า ขอท่านจงใคร่ครวญดูให้วิเศษยิ่งขึ้น พระเถระนั้นได้สดับเสียงของอุบาสิกานั้นด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์แล้ว ระลึกถึงอัตภาพที่ครบร้อยให้วิเศษขึ้น แล้วเห็นความที่อุบาสิกานั้นได้ให้ชีวิตแก่ตนในอัตภาพนั้น จึงคิดว่า น่าดีใจ อุบาสิกานี้ได้เคยทำอุปการะแก่เรา ดังนี้แล้วมีใจเบิกบานกล่าวปัญหาในมรรคสี่ผลสี่แก่อุบาสิกาในที่นั้นนั่นเอง ได้ปรินิพพานแล้วด้วยนิพพานธาตุอันเป็นอนุปาทิเสสะ